ที่นั่ง เอาแบบไหนยกโป้หรือยิบนิ้ว
ก็วันนี้นะครับ จะพามาดูร้านพระเครื่อง ของคุณจรูญนะครับ ซึ่งอยู่ที่บริษัทบางกอกเปเปอร์ แนว ขลังๆก็มีหลายอย่างนะครับ วัตถุมงคล ของท่าน มีพระนางพญาก็มีมีหลวงพ่อคูณก็มีนะครับ หลวงพ่อคูณนี่จะมีหลายรุ่นนะครับหลวงพ่อคูณ มีตะกรุดก็มีนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน หลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดก็มีนะครับ มีเหรียญมีหลายแบบนะครับ ก็ท่านที่สนใจก็ ทักมาที่ยู ทูบนี่เลยนะครับเราจะปักหมุดไว้ให้นะครับ พระเครื่องจะมีหลายแบบนะครับหลายรุ่น ทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ อย่างพวกนี้นะครับ พวกนี้ก็ จะเป็นหลวงพ่อพัดนะครับ หลวงพ่อพัด ด้านหลังก็สวยงามนะครับ ยันสวยงามมาก
ก็พัดเนื้อสามกษัตริย์
อ่า หลวงพ่อพัด
พัดเนื้อสาม
เนื้อสามกษัตริย์นะครับปล่อยเท่าไหร่ครับเนี่ย จะปล่อยเท่าไหร่ครับ
ต่อยหกร้อยครับผม
ปล่อยหกร้อยนะครับ เนื้อสามกษัตริย์เนี่ยปล่อยหกร้อยนะครับ ปล่อยหกร้อย
นี่ก็สามกษัตริย์
วัดห้วยด้วนนะครับ ด้านหลังนี้จะเป็นยัน
มังกรคู่เหนือดวงเหนือดวงหลวงปู่
อ่า
อิมพลีถาวโรวัดป่าชัย
หลวงพ่อพัด
รวมมิตรภาวนาด้วง
เนื้อสามกษัตริย์นะครับ
เจปล่อยหนึ่งพันบาท
ปล่อยหกร้อยบาทนะครับ เพื่อนๆ ท่านใดสนใจก็ทักมานะครับ มี หลายองค์นะครับ หลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดนี้ ก็สวยงามนะครับหลวงปู่ทวด เหรียญจะเป็นเหรียญโง่เฮงนะครับ เหรียญโง่เฮง หลวงปู่ทวดปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หลวงปู่ทวดเนี่ยปล่อยเท่าไหร่ครับเนี่ย
ปล่อยห้าร้อยครับ
ปล่อยห้าร้อยนะครับ หลวงปู่ทวดจะปล่อยห้าร้อย เป็นทองเนี่ยแบบทอง ไมคอนนะครับไม่ลอกไม่ดำนะครับทอง เบอร์หนึ่งเกรดเอนะครับ ไม่ลอกไม่ดำ นะครับ อ่า หลวงปู่ทวดนะครับสวยงามนะครับครอบดูนะครับ นี่จะเป็นด้านหลังนะครับเป็นยันโงเฮงเป็นเหรียญโงเฮงนะครับ ก็ หลวงปู่ทวดนะครับสวย สวยงามสวยงามมากนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ก็ทักมาได้นะครับ ที่ คุณพ่อจรูญนะครับกิตติวงศ์ มีหลายเหรียญนะหลายรุ่นนะครับจะชอบรุ่นไหนก็ มาดูกันได้มาชมกันได้นะครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับจะอยู่ที่ หน้าบริษัทบางกอกเปเปอร์นี่นะครับ อันนี้ก็ หลวงพ่อรวยนะครับ หลวงพ่อรวย หลวงพ่อรวยนี่ปล่อยเท่าไหร่ครับหลวงพ่อรวย
ผมก็รวยปล่อยสามร้อย
สามร้อยครับ สวยงามมากนะครับกรอบทองอย่างดี นะครับ เนื้อลงยาสีเขียว สวยมากนะครับ ปกติก็ทำงานอยู่ที่ไหนครับเนี่ยปกติ
ที่บริษัทนี่แหละครับ
ที่บริษัท บางกอกนี่ใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็ ตอนเย็นว่างๆก็เสร็จจากงานก็ มาวาง
ปล่อยผ้าครับ
ปล่อยพระนะครับ อาชีพหลักๆก็คือขับรถนะครับ อยู่ที่บริษัทบางกอกเปเปอร์นะครับ ว่างๆก็มาตั้งแผงพระหน้าบริษัทนะครับดูได้นะครับเพื่อนๆมีหลายแบบหลายรุ่นนะครับ หลายแบบหลายรุ่นนะครับ ตรงนี้จะเป็น เหรียญ เหนือดวงนะครับหลวงพ่อพัด เหรียญเหนือดวง รุ่นมังกรคู่สวยงามนะครับเพื่อนๆใครที่
เรียนนะครับ
อยากมาแวะมาชมดู
ปู่ชิมพลีนาด้วง เนื้อสามกษัตริย์
ครับเนื้อสามกษัตริย์ ก็มาดูได้นะครับ
ชิมพลี เป็นราคาหนึ่งพันบาท
มังกรคู่เหรียญเนื้อดวง
ก่อนคู่หลวงปู่ชิมพลี
ปู่ชิมลีนะครับ หลวงปู่ชิมพลีธรรมวโร
รอนาด้วง
วัดวิชัยรวมมิตรอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะครับอันนี้ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับ
สามกษัตริย์เนื้อสามกษัตริย์ปล่อยหนึ่งพันบาท
ปล่อยหนึ่งพันบาทนะครับเพื่อนๆ คนไหนก็ ดูครับสวยงามมากนะครับ สวยงามมาก สามกษัตริย์เนี้ยปล่อยหนึ่งพันบาทนะครับ เพื่อนๆสนใจก็ทักมาได้นะครับ ด้านหลังก็ จะเป็นยัน ยันพระพุทธเจ้า ห้าพระองค์นะครับ ยัน
รับประกันแท้ครับ
ยันพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ เหนือสามกษัตริย์
รับประกันแท้
เพิ่นรับประกันแท้นะครับเหรียญสวย คมชัดนะครับ เพื่อนๆสนใจก็ทักมาได้นะครับ เนื้อสามกษัตริย์นะครับสวยงามมากเลยขอบนี้จะเป็นขอบทองนะครับ ขอบทองสวย นะครับ
รุ่นนี้สร้างน้อย
รุ่นนี้ก็บอกว่าสร้างน้อยนะครับเพื่อนๆ
หายาก
สร้างน้อยมากนะครับหายากนะครับ เดี๋ยวนี้ก็หายากไม่ค่อยมีแล้ว เหรียญเหนือดวงนะครับ คนไหนที่ดวงไม่ดีก็ได้รุ่นนี้ไปก็คิดว่าดวงดีขึ้นนะครับ คำว่าเหรียญคำว่าเหนือดวงนี้ ก็ สุดยอดแล้วครับสามกษัตริย์สวยหรู ตั้งอยู่ที่นี่นะครับทุกวันอาทิตย์นะครับเวลาห้าโมง นะครับมาแวะมาดูได้นะครับ พระเครื่อง ของพ่อจรูญ กิตติวงศ์นะครับ ไหน
ยะโม
ท่านงานหลักๆของท่านก็ ขับรถนะครับ
พนักงานขับรถ
กับพนักงานขับรถ ตอนเย็นท่านเสร็จจากงานเลิกงานก็มาว่างว่างก็มาปล่อยวางพระนะครับ วางแผงพระเช่า นะครับ เพื่อหารายได้จุนเจือเป็นอีกทางหนึ่งนะครับ รายได้เสริมอีกทางหนึ่งนะครับ รายได้หลักก็ขับรถ มีหลายรุ่นหลายแบบนะครับ มาดูมาชมได้